โอ้ยนี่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  ฝั่งเรามีแฮกเกอร์นี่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 โจอี้โจอี้จัดการ โจอี้โจโจ้มาเร็วไปเร็วจัดการแฮกเกอร์นี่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 มึงจะได้มีผลงานตัวนี้แหละโจอี้กับโจโจ้ ไป สวัสดีครับอยู่กับผม LoveFPS หลายคนนะครับบอกว่า sniper Decoy เนี่ยไร้ประโยชน์ไม่ค่อยมีประโยชน์ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์เองว่า ไอ้เจ้า sniper Decoy นะครับมีประโยชน์นะครับถ้าเป็นยังไงนะครับไปรอดูได้เลยครับ นี่นี่นี่ใครดูนะ ดูนะ เชื่อ
Me, I need a medic.
น้องยังอยู่เห็นไหมทุกคนน้องมีประโยชน์เห็นไหมน้องสามารถกันเครื่องบินได้ นี่นี่นี่ดูนี่น้องสามารถ
I got you, chum.
น้องสามารถเอ่อ เป็นที่ชุบเร็วขึ้นได้ โอ้ยด้านน้องเป็นโล่น้องเป็นโล่ เชี่ย เห็นไหมศัตรูไม่งงเลยเว้ย นั่นโอ้น้องมีประโยชน์เนี่ย กูจะตกเยอะอะไรขนาดนี้เนี่ย เนี่ยตอนนี้ศัตรูงงแล้วนะเนี่ยงงแล้วนะเนี่ย นั่นนั่นโอ้โห เนี่ยแล้วผมก็สามารถรู้ตำแหน่งของศัตรูได้ น่า ใครว่าน้องไม่มีประโยชน์ ยิงไม่ค่อยโดนเหมือนกันใช่ไหมเพื่อน ใช่พวกเรามันหัวออกเดียวกันเลย ว่าแต่ทำไม นายไม่ไปกับเพื่อนเหรอ อ๋อนายเฝ้าไซซีเหรอ ได้สิ ฉันไม่ห้ามนาย นายไม่ห้ามฉันบ้างเหรอ <laughs> หยอกกลัวมึงไปด้วย แต่เราต้องตั้งชื่อให้กับหุ่น Decoy เลยดีกว่าผมจะได้เรียกง่ายขึ้นตอนเด็กๆผมเคยมีแก้วน้ำอ่ะชื่อโจอี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันชื่อโจอี้แล้วกันโจอี้จัดการ เอานั้นเพื่อนไอ้บ้า <laughs> มานี่โจอี้มานี่ลำบากเราต้องแบกโจอี้ไปนี่โจอี้ยืนเฝ้าไว้ นั่น โง่ตายเห็นไหมนี่ หลงกลโจอี้ drop กล่องได้ไหมอ่ะกูจะเอา <laughs> กูจะเอาโจอี้คืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยศัตรูจะมาแล้วโจอี้จัดการอุ้ย นี่เห็นไหมโจอี้ทำให้ผมเห็นเร็วขึ้น โจอี้ยังอยู่ไหมโจอี้ไม่อยู่โจอี้ โจอี้หายไปไหน โจอี้อยู่ไหน โจอี้คนโจอี้หายอ่ะผมหาโจอี้ไม่เจอเอ้ยโจอี้เออ นายมีเพื่อนเหรอโจอี้ นายเล็งใครอ่ะอ๋อนายเล็งเครื่องบินใช่ไหมโจอี้นายกำลังจะยิงเครื่องบิน ไหนเดี๋ยวฉันรอดูเล็งอะไรวะในเมื่อเพื่อนโจอี้มานะครับเราจะตั้งชื่อว่าอีกคนว่า เอ่อ อะไรดีวะเอ่อโจ โจ แล้วกันนะโจโจ นี่ โจอี้อยู่นี่ โจโจอยู่นี่นี่ ทีนี้ผมก็มีป้อมปราการของผมแล้ว โอ้ ป้อมปราการกูไม่ได้สร้างไว้กันเครื่องบินหมอ อยู่นี่ครับ โอ้ thank you ว่าแต่มีใครรอดมั้งโอ้โหไม่เหลือเลย นี่ล่ะโอ้โหเชียเหลือแต่ตอ โอ้ ชี้ หมอมีประโยชน์กว่าโจอี้อีก ไม่ได้ไม่ได้เราจะว่ายังไงไม่ได้โจอี้มีประโยชน์ ไม่ไม่จะชุบหมอ เอ้า โจอี้หายอีกแล้ว อะไรวะ มันหายไปไหน โจอี้มีจูไหม โอ้ โอ้ยเชี่ย โอ้เรียนลูกสองอยู่นี่นะ โจโจ อยู่นี่โจอี้อยู่นี่โจอี้มานี่ โจอี้เล็งนี่ไว้ เออนี่ โจอี้จัดการมัน น่าโจอี้เปิดตำแหน่งให้เราก่อนที่กูจะโดนเครื่องบินทุกลำยิงตาย <laughs> แม่งเอ้ยนั่น enemy spot อีกแล้วโจโจทำได้ <laughs> โอ้ยเหี้ยกูรู้สึกว่ากูตัวตัวถ่วงทีมชิบหายเลยเหี้ย เอ่อชิบ ยังเอียงไม่พอ <laughs> ไม่กูกูตกแล้วเนี่ยแค่สามขามันปาฏิหาริย์จริงๆ ไปด้วยดิ โอ้โหไม่รอกันเลย Thank you ลงเหอะ ลง โจอี้เฝ้ารถไว้ อือ เดี๋ยวกลับมาเอา อย่าบอกนะว่า โจอี้ อะไร เมื่อกี้อะไร เท้ามึงโดนอะไร ทำไมสไลด์แล้วไม่ตาย น่านี่ไง โจอี้ตายปุ๊บเปิด perk ให้เราเห็นใต้ดิน ไรประโยชน์ชิบหาย กูเอา spawn beacon มาเพื่อนกูยังได้เกิดด้วยเลย ผมนึกอะไรออกแล้ว โจอี้ เฝ้าประตู โจโจ้ นายมาเฝ้าตรงนี้ วางได้ดิวะ โจโจ้มันเสียเวลาเร็ว เออ นี่ ปิดแม่งเลย น่า ใครบอกว่า decoy ไม่มีประโยชน์เห็นไหม มันสามารถกันประตูให้เราได้ น่า มันทะลุประตูได้ ตอนนี้ผมทิ้งพวกแม่งไว้บ้านนั่นแหละ ขี้เกียจรับมาแล้ว โจอี้ชุบเพื่อน อือ นี่ น่า เห็นไหม โจอี้มีประโยชน์ นี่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  ตรงนี้โจอี้จะมีประโยชน์ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ น่า นั่น โอ้โห ให้บอกโจอี้ไม่มีประโยชน์ เห็นไหม เห็นไหม ศัตรูเลือกที่จะยิงโจอี้ก่อน แสดงว่าอะไร แสดงว่าอะไรฮะ แสดงว่าโจอี้มีประโยชน์ ใครที่บอกว่าโจอี้ไม่มีประโยชน์อ่ะ ต้องถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ นายต้องถอนคำพูด ได้ยินไหม โอ้นี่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  ฝั่งเรามีแฮกเกอร์ นี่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  นี่นี่โจอี้ โจอี้กัน โจอี้โจโจ้มาเร็ว ไปเร็วจัดการแฮกเกอร์ นี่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  มึงจะได้มีผลงานตัวนี้แหละ โจอี้กับโจโจ้ ไป นี่นี่เอ้ย มันหนีออกจากกรงของโจโจ้กับโจอี้ได้ เฮ้ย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  เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรคือไอ้สามตัวนี้มันอยู่ด้วยกันวะเนี่ย น่ะ โจอี้กับโจโจ้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งยังอยู่ ทุกคนอยู่ครบ คนปลอดภัย ไอ้แฮงยังอยู่อยู่ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็โจอี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ